กลับมาสู่ Bounty Run ครั้งยิ่งใหญ่คุณผู้ชม ครั้งนี้นะคะมีการ rerun กิจกรรม oh my god เป็นลิกแอลไปแล้วลิ้น เป็นการ rerun กิจกรรม อีเวนต์ Boss Battle Dark Last Bullet นั่นเอง ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะเข้าสู่ Aun eat นะ วันนี้เราอยู่กันใน Bounty Run กันอีกเช่นเคยคุณผู้ชม นี่มันมีการ rerun นะฮะ Boss Battle Dark Last Bullet Stampede นะฮะ เป็นตัวละครในภาคอ่า Stampede นะฮะ เป็น The Movie นะฮะคุณผู้ชมตัวละครตัวนี้นะฮะ ซึ่งเก่งมาก มาก จริงโคตรเก่งเลยในอนิเมะใน The Movie อ่ะ ภาคล่าสุด อันนี้อันคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะไปดูมาหมดแล้วนะฮะ แต่ก็เผื่อคนที่ยังไม่เคยไปดูเนาะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะไม่ spoil นะฮะ แต่จริงๆมันปล่อยมาหลาย มันได้ได้ปีหนึ่งยังวะ น่าจะได้แล้วมั้งเออ The Movie ภาคนี้ก็ไปหาดูเอากันนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็ที่มากับ Boss Battle ครั้งนี้นะคุณผู้ชมมันมีอันนี้มาให้ด้วยคุณผู้ชมนี่ เป็นของขวัญวันกลุ่มหมวกฟางนะฮะซึ่งให้ตัวละครตัวนี้มานะฮะ อันต้องบอกก่อนนะคุณผู้ชมว่าความพิเศษของกิจกรรมนี้คืออะไรนะคุณผู้ชม ต้องย้อนกลับไปเมื่ออ่ากิจกรรม Boss Battle ดักลาสอะครั้งแรกอะคุณผู้ชมเขาจัดตอนวันที่อ่าเหมือนเป็นการโปรโมท The Movie One Piece อะคุณผู้ชม แล้วก็ในเกมเนี้ยเขาก็แจกนะ แจกเลยคุณผู้ชม สอง ตัวละครนะฮะ ได้แก่ Dark Last Bullet แล้วก็ One Piece ภาค Stampede นั่นเองนะฮะ ลูฟี่ภาค Stampede นะฮะขอโทษ นี่คุณผู้ชม Dark Last ตัวนี้คือบอกเลยว่าเก่ง อารมณ์การเคลื่อนไหวการโจมตีจะคล้ายๆกับไคโดคุณผู้ชม แต่ไม่ใช่ไคโด อี เอ็กซ์ นะ เป็นไคโดร่างปกติอะคล้ายๆกันแต่ตัวเนี้ยก็เก่งในระดับหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมเมื่อก่อนคือเก่งจัด ถ้ามาเล่นตอนนี้ก็น่าจะโดนกระทืบง่ายๆอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม กับอีกตัวหนึ่งก็คือลูฟี่นะฮะลูฟี่ Stampede ตัวไหนวะ นี่คุณผู้ชมนี่ลูฟี่ Stampede นะฮะ ตัวละครตัวนี้สำหรับอันนะ ก็เป็นตัวละครที่มีความสามารถเก่งกว่า สาม ดาวปกติด้วยแหละนะฮะ เก่งกว่า สี่ ดาวด้วยบางตัวอาคายะตัวหนึ่งอะ <laughs> เก่งกว่าคายะแน่นอนนะตัวนี้ แต่ก็ยังไงก็แล้วแต่มันเป็น สาม ดาวเนาะเรื่องเอฟเอฟเฟกอะไรอาจจะไม่เท่า สี่ ดาวก็ช่างมันเถอะนะคุณผู้ชม โอเค มากันที่เรื่องของเราดีกว่าฮะกับกิจกรรม Boss Battle อันนี้นะคุณผู้ชม นี่นะฮะรางวัลก็น่ารักนะคุณผู้ชม แล้วก็มีฉายาพิเศษด้วยนะฮะถ้าเราเล่นไปแล้วเราได้ฉายาพิเศษก็คือ ปังไม่ไหว ปังปิลูเย่นะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมฮะก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรม Dark Last Bullet นะฮะคือมันมี shop บอสด้วยนะนี่นะอีเวนต์ Boss Battle นะฮะนี่นะคุณผู้ชม โอเค เอ้ย มีเหรียญตาของ Dark Last ด้วยนะฮะ น่าสนน่าสน เอ้ย โอเคคุณผู้ชมก็ ไปไปลุยกันเลยดีกว่าครั้งนี้เขาน่าจะให้นี่นะเขาบอกว่าลองท้าทายด้วยธาตุสีเขียวสี่นะฮะเอ่อธาตุสีเขียวของเรา มีตัวอะไรบ้างที่มันโหดๆบ้าง โอ้โหคุณผู้ชม อ่านเพิ่งมารู้ว่าตัวอ่านแทบจะไม่เคยเล่นสายสีเขียวเลย <laughs> ไม่มีเลยสายสีเขียวไม่มีจริงๆอ่านโอเคเอาเป็นว่า เอาตัวอันนี้กับ อ่ะเอเนลก็ได้วะนะเป็นตัวละครที่ไม่เข้ากันเลยนะแครอทกับเอเนลนะฮะช่างมันเถอะมันเล่นได้เออเพื่อนแบกก็หนึ่งอ่ะถ้าคุณผู้ชมดูจนมาถึงตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกด subscribe ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการตัดคลิปให้กับอันนั่นเองนะมาแล้วคุณผู้ชม stage อะไรวะอะไรศึกศึกตัดสิน stampede สักอย่างนี่แหละคุณผู้ชมนะฮะโอเคเอเนลไป แกต้องลุยโอ้แล้วเพื่อนเราไม่มีใครเอาสีเขียวมาเลยสงสัยเขาไม่ได้อ่านโปสเตอร์นะฮะคุณผู้ชมแต่โปสเตอร์อีเวนต์นี้นี่คือเท่มากนะอันนะเป็นคนที่แบบชอบตัวละครดาร์กลาสบูเลตมากนะคุณผู้ชม เออโอเคก็นี่ดาร์กลาสอีโคตรหล่อคือเท่เป็นตัวละครที่โหดมากคุณผู้ชมต้องไปดูนะฮะเดี๋ยวอันจะ ลองพูดไหมเออลองเล่าถึงประวัติของดาร์กลาสสักแบบนิดนึงไม่ให้มันไปกระทบต่อเนื้อเรื่องสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูมากนักนะฮะคุณผู้ชม อ่าคร่าวๆนะคุณผู้ชมดาร์กลาสนะฮะเป็นลูกเรือของโรเจอร์นะคุณผู้ชมคือในลูกเรือของโรเจอร์อะเลลี่อะเป็นรองกัปตันถูกไหมคุณผู้ชมเป็นมือขวาของโรเจอร์อะไรอย่างเงี้ยไอ้ดาร์กลาสเนี่ยคือแขนซ้ายของโรเจอร์คุณผู้ชมจริงแล้วมันก็โหดมาก แล้วเหมือนว่าแบบ ตอนเด็กๆของโรเจอร์เหมือนมันแบบเขาเรียกอะไรเป็นเป็นเป็นคนที่แบบไม่ได้ไม่ได้มีคนอื่นยอมรับอะคุณผู้ชมนะฮะนางก็เลยมีปมนิดนึงแล้วแบบ เออพยายามที่จะแข็งแกร่งเพื่อให้คนอื่นยอมรับอะไรอย่างเงี้ยจนมาเจอโรเจอร์นะคุณผู้ชมว่าแบบเฮ้ยโรเจอร์แม่งแข็งแกร่งเกินไปมันก็เลยแบบ ตามติดโรเจอร์แล้วแบบเห็นโรเจอร์เป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมพอโรเจอร์ตายอย่างเงี้ยไอตัวนี้ก็คือเคว้งฮะคุณผู้ชมดาร์กลาสคือเคว้งฮะจริงๆก็เลยแบบ เกิดมาเป็นภาคใน The Movie นี้ขึ้นมานั่นเองซึ่งสนุกมากมีทั้งเจ็ดกับอะไรเจ็ดจักรพรรดิอะไรคือเยอะมากคุณผู้ชม What มันมี phase สองเลยเหรอวะ <laughs> มีใช่ปะเออนี่นะมีแม่งเอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันรีมันรีมันไม่ได้มี phase สองมันรีมันรีก็โอ้โห โดนไปยอบหนึ่งไอ้ดาร์กลาสแรงชิบหายโอ้ยมันสังหารหมู่ที่แท้จริงแก โอเคมาดาร์กลาสออกไปข้างนอกได้ไหมมาดาร์กลาสโอ้ยอาจจะลืมบอกไปนะว่าบอสตัวเนี้ยมันสามารถดึงธงได้นะคุณผู้ชม <laughs> จริงมันสามารถดึงธงได้นะฮะแล้วมันก็ boost ให้ตัวเองได้ด้วยนะแม่งเอ้ยมา นี่แน่นี่แน่อุ้ยเราโจมตีทีสองพันเลยนะเว้ยแรงนะเออโอเคเกาะมันจะแตกแล้วครับคุณผู้ชมรอให้เกาะแตกแล้วเราค่อยใช้ skill แล้วกันนะฮะ มานี่ดาร์กลาส นี่แน่นี่แน่เออเรียบร้อย เรียบร้อยเราโจมตีเข้าอยู่นี่หว่าโอเคไปอีกนี่โดนไหมเนี่ย <laughs> เหมือนจะไม่โดนยังไงก็ไม่รู้โอเคตีไปเรื่อยๆนะฮะตีไปเรื่อยๆโอ้โห เพื่อนน่าจะเอาสายสีเขียวมานะแบบ อ่าลูฟี่อ่ะลูฟี่สายแท้งสีเขียวอ่ะคุณผู้ชมเอ้ยไม่โดนว่ะเฮ้ย ก็นึกว่าจะไม่โดนละแม่งเอ้ยความจริงเราสามารถลากดาร์กลาสมาโดนระเบิดได้นะแต่ เออเพื่อนเรามันไม่มีใครลากเลยแล้วเราก็ไม่เคยไม่เคยแบบไม่เคยถูกเล็งแบบเนี้ย <laughs> ไม่เคยถูกเล็งอ่ะเออเอ้ยไปเลยบอลกิงกี้เอ้ยคนละเรื่องโดน ต้องโดนไม่โดนไม่เคยโดนเลย เอ้ยแน่คุณผู้ชมอุ้ยเราตีแรงนะคุณผู้ชมเอาจริงๆเออตัวอันโอ้ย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 เพื่อนโอ้โห เพื่อนกระตกกันทั้งสี่คนเลยฮะคุณผู้ชมแม่งเออเรียบร้อย เก่งมากเพื่อน เรียกได้ว่า สู้ได้อย่างสูสีฮัลโหลมึงโดนตบทีเดียวเปี้ยงเดียวตายเลยนะหลายรอบด้วย โอเคอีกสักรอบหนึ่งไหมคุณผู้ชม เออมันติดลมอ่ะตัวดาร์กลาสแต่ชอบมากเลยอ่ะนี่คุณผู้ชมบอส rank สิบสองถือว่า โหด กว่าเมื่อกี้นิดนึงหรือเปล่าวะหรือว่าหรือว่ากากเอ้ยถ้าตัวเลขตัวเลขน้อยยิ่งโหดถูกปะโอเคน่าจะโหดกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะฮะ มาฝั่งเราก็เอเนลนะฮะแล้วก็หลายๆคนนะฮะและพวกพ้องเออดาร์กลาสบูเลตมาแล้วจ้าอันก็ไม่รู้ว่า จี เอ็ม เอาดาร์กลาสบูเลตมาเพื่ออะไรเหมือนมันจะไม่แจกดาร์กลาสบูเลตนะนะคุณผู้ชมเออไม่ได้เหมือนครั้งที่แล้วที่แบบ ให้ดาร์กลาสบูเลตมาแล้วดาร์กลาสบูเลตเป็นตัวละครที่แบบเราไม่สามารถสุ่มหามันเจอด้วยนะแกนี่เอาจริงจริงมันสุ่มไม่เจอผมไม่รู้ทำไมสุ่มไม่เจอทำไมสุ่มไม่เจอโดนไปหมื่นหกกระเด็นกระดอนฝั่งเราก็ skill ซี ซีเยอะเยอะเกินนี่แน่คุณผู้ชม นะฮะ ตีไปอีกนี่โดนรัวๆเลยเอ๊ะคุณผู้ชมหรือว่าตัวเลขยิ่งน้อยยิ่งกากวะ <laughs> รู้สึกล้มง่ายกว่าตัวเมื่อกี้อีกนะฮะดาร์กลาสหรือว่าเพื่อนเราเก่งเฮ้ยหรือว่าเราเก่งขึ้นว่าไป โอ้โหคุณผู้ชมตอนมันตอนมันแปลงร่างเป็นเฟสสองได้เนี่ยเฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บหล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 บโอเคมา ทุกคนรอดว่ะตานี้โอเค เฮ้ยเฮ้ยดาร์กลาสอยู่ไหนใจเย็นใจโอ้ย มันพุ่งแบบ พุ่งอ่ะ <laughs> พุ่งเกินมานี่มาดาร์กลาสบูเลตแม่งเป็นตัวละครที่ทำ combo ยากชิบหายเพราะมันพุ่งเหมือนเมื่อกี้พุ่งไปพุ่งมาอยู่นั่นแหละแม่งเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้มแล้วล้มแล้วคุณผู้ชม กระทืบมันเชือดมันโอเค มา skill เรามาพอดีฮะคุณผู้ชมไป โดนโดนโดนนี่อุ้ยเยอะแรงนะจ๊ะ อีกทีนึงอืมนี่ เก่งว่ะเอเนล <laughs> ชมตัวเองนะฮะวินาทีนี้ไม่มีใครชมฮะโอ้ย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 แม่ก็แม่ก็แม่ก็ อุ้ยหลบได้ยังไง อุ้ยโอ้โหเกือบตายบ้าไปแล้วใครก็ได้ไปดึงธง <laughs> ฉันไปดึงเองก็ได้จะตายอยู่แล้วเนี่ยมาขอโทษเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแฟรงกี้ช่วยหน่อย เหมือนมันจะเล็งเราเลยเมื่อกี้ใจหายใจคว่ำหมดมาแล้วจ้าใกล้ตายแล้วนะจ้าดักราสดักราสโอเคตีไปอีกโอ้ยโอ้โหแรงจัดเลยว่ะดักลาสเอาจริงตัวมันเหมือนเม่นมากเลยอ่ะคุณผู้ชมดูผมมันอะ ฉันไม่ได้อาบูริจี้นะแค่แบบแซวเฉยๆเออโดนไปอีกโอ้โหสามพันสอง <laughs> มันมีเกาะอยู่นี่คือแบบตีแทบไม่เข้าเธอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาหลอยป้อมปะเนี่ย เพื่อนใครก็ได้ดึงป้อม ดึงธงเราไปดึงเองก็ได้มา โอเค เราไปดึงธงเองเราไปดึงธงเองเราไปดึงโอเค เพื่อนดึงละอุ้ย แรงว่ะ มาเฮ้ยคุณผู้ชมมันจะตายแล้ว เรากระทืบมันเลยก็ได้นะ เรียบร้อย ได้แล้วกระทืบมัน เอออุ้ยเป็นคนปิดฉากด้วย เรียบร้อย ถึงแม้ว่าจะเป็นคนปิดฉาก แต่ก็ไม่ได้ เอ็ม วี พี แม่งเอ๋ยเสียใจเลย โอเค คุณผู้ชมก็กิจกรรมนี้สำหรับอ่านนะ เป็นกิจกรรมที่แบบ rerun แล้ว เออมันก็สนุกนะ คุณผู้ชมมีทั้ง shop บอสเนาะมีทั้ง boss battle มีแจกตัวละครด้วย ถึงแม้ว่ามันจะไม่แจกดักลาสก็เถอะนะฮะคุณผู้ชม แต่เป็นว่าก็โอเคนะฮะสนุกดี โอเค เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย